ให้ยืน
ครับผมข้าวเช้าครับข้าวเช้า
ไก่วะ
เอ Channel มาแล้วครับเอ Channel มาแล้ว EP ห้า EP ห้าแคมปิ้งวันนี้กับข้าวเช้าครับพี่น้อง อาหารบ้านๆตำบักทั่วตำบักแตงยำบาร์บีคิวก็มีครับพี่น้องเออ
พี่เอายำไหม
มามาครับมาครับพี่น้องครับกินข้าวกัน
ยำไหมนี่
คุณ
มากินกิน
สาวๆเพิ่น
สาวนาสด
หน้าสด
แต่งหน้า
หน้าสดสดมาดิ
กิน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 
สดมากเลยแต่ละคน
อะไรนะ
โอ้ยเอ๋บ่ต้องเอ๋นะ
กินรถกินรถ
อืมหนีบลงนี่
เอ๋งานบ่เฮ็ดใส่ตะพื้นเอาไป บักกะเทียกันว่า
ยังตีเลยเมื่อคืนยังตีเลย
เดินไหมนะ
การไปไหน
ไม่รู้เลย
อะไรเมื่อเช้ายัง
รับอย่างเดียวโอ้ งานบ่เฮ็ดรับอย่างเดียวแต่ละหมู่เฮ็ด
กูนอนฟังอยู่เอ้ยมันกินเหล้าเขาเรื่องอะไรวะ
อีมากิน
เพราะมันแค่
นอนอยู่ในมุ้ง
กินข้าวเช้าครับพี่น้อง
แหมตักก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เก็บผักเองเด้อ
เอามาทำไมอ่ะ
ข้าวเช้าข้าวเช้าก่อนเดินทาง เก็บสัมภาระเดินทางครับมื้อนี้
ให้ก็ไม่กิน
แคมปิ้ง
ไปไปไปต่อกับไปเด้อ
ไปน้ำตกพี่เอกว่าน้ำตกพี่เอกก็ทางทางผ่านนี่มาพี่เอก
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็คัก
กลับบ้านก็วิ่งผ่านบ่อยนะแต่ไม่เคยเข้าที่ไหนสักที่
ไหนมาล่ะเอามันสุด
มีแต่เข้า
ขักกล่องจนแบตเบิดแล้ว
แม่เบิร์ด
เมื่อซาด้วยละไอ้ฟังไอ้โอมันพูดเลย
ไปนอนเขาแล้วแม่
ไม่โอนมาเลย
โอ้เอ็งไปวันจันทร์เอ็งโดนแน่
ใส่ข้าวเก่า
ใส่แถม
มึงว่ากูดีนักเหรอ มานี่
ผมล่าด้วยวันจันทร์
เอากันใหญ่แล้วกูนอนฟังจำได้หรือเปล่าพูดอะไรไปอ่ะ จำได้ไหม
เปิดหัวนี่แสดงว่าเดือนสุดท้ายต้องใส่โอ้หนักๆเลยจังหน่อย
อืม
โอ้เปิดหัวแล้ว
ว่าเป็นซุปเนี่ยเป็น เป็นซุป
คือโอแล้ว
แต่กับหัวหน้าตัวหุ่นหัวหน้าอยู่หุ่น
รีบลุกเลยอ่ะ
มาพี่น้องพี่น้องกินข้าวครับกินข้าวบุญอาหารปิ้งซีนมันไปปิ้งเนื้อหมูข้อหมู หอยแครงก็มีครับ
ต้องไปเรื่อยเนาะ
นี่เป็นยำ
ไปเรื่อยแล้วเขาไปเรื่อย เข้าดึก
ป่าเขาด้วยมีระเบิดยัง นี่แซ่บปะ
คำยังไงเบิ่ง
ไอ้บอมเราให้
โอ้
ปีไหม
เดี๋ยวข้ามมีสำเร็จเลย
น้องไปโอ้ขอแม่เอ๋
เด็กลิ้น
น้องไปโอ้ขอ
เออถึงถึงครับถึง
ถึงบ่
นู่นแล้ววันจันทร์เช้าๆนู่นแล้ว
ถือไว้
ถึงเดี๋ยวโอมก็ลุกเองอ่ะ
ถือไว้
ไปอ่ะ
ใส่ทุกอย่างเนาะโอเนาะใส่ฮอตบีบลังแล้วบ่นวดได้เนี่ยก็พอแล้วมันเทื่อนี่ล่ะปวดขาปวดหลังเลยครับเอาเนี่ยโอ้
ดูชิ้นใหญ่มึงนู่นน่ะ
โอ้เบียร์ไปเนี่ยโอ้
ขบวนนี่นั่งกับแล้วดอกว่าที่
อืม
เห็นไปร้อยบีบหลังก็อยู่ข้างเครื่อง
เดี๋ยวจะเหยียบเลย
เลยจะเหยียบ
เหยียบก็เหยียบให้แล้วเหยียบขาโอ้กับนี่ไผเหยียบให้บุนี่
มึงเหยียบผู้หนาที่เรียกว่ามึงสุดยอดเลยเหยียบเลยเดี๋ยวเหยียบเลย
กินในที่ไม่เผ็ดไก่
ก็อย่าไปจมมันนะ
เหยียบเลยรู้ว่าเผ็ดแต่ก็ยังอยากกินอ่ะ
ว่า
แล้วก็มาอ้าปาก
อ่ะบอกหอยแข้งคือไปกินมัน
น้ำเปล่า
เอ๊ะกำลังหยิบมันนี่
คือว่าอยากกินหอยอยากกินหอยใช่ไหมเพราะมีหอยคือบ่กิน
ได้เหรอไม่อยากกินมากมาก
ซื้อดูนะ
มาอยู่ไหนนะ
กินข้าวเด้อกินข้าวมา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 กินข้าวกินข้าว
ไว้จะหน่อยครับกินก็ไปลุงเนาะ
บูมแล้วครับผม
ตักทำแตง
ทำบูมแล้ว
ตักมาเลย
ปลาแดงเลยครับครับผม
เอายังอันนี้สิ
เบาเบา
เอาไว้พี่เองไหน
แซ่บบ่
แซ่บตำทั่ว
กินบ่เบิดหาเมื่อเด้อ
แซ่บบ่ไอ้
เอ๊ะเอากินตกก่อน
ทำไปกินไป
ฮะ
กินที่น้ำตก
ยาที่สอง
นั่นดิเอาไปกินที่น้ำตกอ่ะห่อไว้ซื้อข้าวเหนียว
ไก่นี่ไงนี่ไง
มันหมุน
มากินข้าว
มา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 
เลยว่ะเออไปแล้ว
อาบน้ำแล้วยังกับยังบ่ซื้อมา
ซื้อเลย
ตำแตงพี่น้องตำแตง
ทำอะไรก็คือเก้า
โอ้คือบุโฟกัส
ไม่กินเหล้าบ่ได้บ่
แห้ง
แตงตำทั่ว
เออบ่เป็นยังหรอกน้ำข้าวลง
ไอ้เหี้ย
พี่บีมา
เสร็จปะไอ้เหี้ยมึงออกมึงออก
ขอเขานะสิบบาท
กินหลายเถอะที่บาท
ใส่จะหิวมากกว่า
ข้าวสาวตรงตุ้นนักนัก หอนในเรียบไปนี่
นั่งที่
ครับ
เรียบเข้ามาเดี๋ยว
อะไรคือจะไปนอนอย่างนี้ นอนฟังอยู่
ไปบ่อย
ข้าวเช้าครับพี่น้องข้าวเช้า
สี่ต่อหนึ่งมันสู้ไม่ได้หรอก คุยกัน
ทีมงาน
นักเลง
นอนฟังอยู่
นักเลงคุยกันครับ
สี่ต่อหนึ่งมันสู้ไม่ได้หรอกแต่มันก็มาคุยกับเพื่อนอีกอย่างหนึ่งนะ
จำเลยเบิร์ดเลยนะจริงๆนะ
กูก็นอนฟัง
แล้วบ่าวเจ้านอนสองเต็นควบกันนะบ่าว แล้วจอดเต้นนี่จังไดกูก็ว่าอยู่ฮะ
ดูที่ไปอย่างดีนะ ดูที่ไปด้วย
ใครตัวบ่หายใจหวังมาเคียง
ไปซ่องแล้ว
ฮะ
ไปซ่องไอ้ลุงแล้วเสียวลงน้ำอยู่
น่ะมึงเหรอ เขาคิดการหลายบ่กูคนยังมา
ลอกกลับดิน
อืม
ได้โอกาสดิ
ที่ไม่เอาไป
เอาไปยืนอยู่ข้างหลังมาเข้ามา
เดี๋ยวหนูกลัวอันนี้มันหก
กินได้กินได้
แบบแบบไปดิ
กินแต่น้ำมือว่านกินแต่น้ำบ่สำบาย
มาขึ้นเป็นยังก็มาขึ้นเนี่ย ในข้าวว่าเป็นยังก็
ยุงกัด
ฮะ
ไข่ปลาไข่ปลา เป็นไข่ปลาเมื่อคืน
เดินบอกคืนนี้มันเดิน
เมียเนาะ
เด้อ
โดนโดนไปสองโบกไปไปไหน
กูบอกแล้ววันนี้
ตกหลุม
อาบน้ำไม่เมียต้องกอกหลังเมียไป
กูบอกแล้ววันนี้
พี่เอกกันนะไปกอควันไปไกลเต้นเมาควัน
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
อร่อย
อ๋อ
ชิมไงให้ให้ให้ชม
อะไร
เพื่อนไปกินข้าวบ่
เผ็ดแน่ๆเผ็ดอ่ะ เผ็ดอะไรอ่ะ
ทีแท้พี่ต้องบอกดูอาจารย์อยู่ไม่สามทุ่มแล้วพี่ต้องเลยอยู่ที่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาว
อะไรบ่ เป็นยังไงอาการบอกว่าเบิ่ง
บ่เป็นยังไงล่ะ
ลืมไปแล้ว พวกยังไงก็บ่ตื่นไว้เท่านั้น ใครจะว่าบ่ได้ขับรถละคือเขา
พวกเพิ่นบ่ได้มาเที่ยวเนี่ยเบิ่งคลิปนี่ อี พี หนึ่งของ อี พี สี่นี่ ซ้ำกันก็มานํกันเลย เก็บทุกภาพทุกมุมทุกช็อต
มีน้ำตกด้วย
เห็นเขาไว้ใน YouTube
มีน้ำตกด้วย
ที่ไหนครับ
เอ้ามันมีลาบนี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวข้าจะไทย บ่เห็น
อะไรไปเห็นน้ำตก
บ่ นั่นนี่น้ำตกอ่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ทำเนี่ยครับกินข้าวที่บ้านก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ